ท่านทราบไหมคะว่า Mystery Shopper คืออะไรคะสวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับรายการ Dr.Lee Retail ค่ะ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆน่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการค้าสมัยใหม่มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ไม่ทราบว่าทุกท่านเนี่ยทราบคำว่า Mystery Shopper กันบ้างไหมคะ ทางธุรกิจการค้าสมัยใหม่เนี่ยเขาจะมีการว่าจ้างผู้ตรวจสอบการบริการของร้านค้านั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ตรวจสอบเนี่ยมาจากไหน โดยทั่วไปนะคะ เราก็จะหามาจากลูกค้าของคู่แข่งนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยมาตรวจสอบมาตรฐานการบริการของเราเปรียบเทียบกับร้านคู่แข่งนั่นเองค่ะ ความจำเป็นในเรื่องของการตรวจสอบมาตรฐานการบริการนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านค้าปลีกที่เรามีลักษณะเป็นลูกโซ่หรือ chain store นั่นหมายความว่าร้านค้าปลีกนั้นเนี่ยมีจำนวนสาขาหลายๆสาขานะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องรักษามาตรฐานการบริการเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าลูกค้าเองเนี่ยมีความคาดหวังว่าการที่เขาไปซื้อสินค้าหรือใช้บริการในแต่ละสาขาจะต้องมีความเหมือนกัน ดังนั้นถ้าพนักงานในแต่ละสาขาเนี่ยไม่มีมาตรฐานหรือ standard ที่เหมือนกันเนี่ยย่อมทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความรู้สึกไม่ happy ก็นำมาซึ่งการร้องเรียนนะคะหรือปัญหาในการบริการนั่นเอง การทำ Mystery Shopper เนี่ยอาจจะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการส่งผู้ตรวจสอบเข้าไปในพื้นที่ หรือเป็นเรื่องของการทำ Mystery Call ก็ได้นะคะ คือนั่นหมายความว่าจะให้ผู้ตรวจสอบเนี่ยมีการสุ่มโทรเข้าไปสอบถามนะคะปัญหาต่างๆ ดูซิว่าพนักงานจะเข้าใจหรือว่าสามารถแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้หรือไม่นะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะคำว่า Mystery Shopper จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้มาตรฐานของร้านค้าปลีกถูกยกระดับขึ้นนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่จะนำไปปรับใช้ค่ะ เจอกันใหม่นะคะสำหรับรายการ Dr.Lee Retail นะคะ ถ้าชอบนะถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเราจะได้มีโอกาสบริการวิชาการข้อมูลดีๆ ให้กับทุกท่านอีกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ